สวัสดีค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่สรรหานะคะ จากบริษัท Citizen Machinery ค่ะ เป็นบริษัทผลิตเกี่ยวกับเครื่อง CNC Automatic ค่ะ ที่อยุธยา
ครับ
ชื่อตำแหน่งจะเป็น CNC Application Engineer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงตำแหน่งนี้ทำอะไรบ้าง
ลักษณะงานนะคะก็คือจะเป็นการใช้เครื่อง CNC อะค่ะในการ cutting ชิ้นงานตัวอย่างให้กับลูกค้าดูอะค่ะ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อเครื่องของเรา
เดี๋ยวเอาชื่อตั้งต้นของคุณสาริกาก่อนนะครับ ใช้เป็น CNC Application Engineer ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
ตำแหน่งจะยากนิดนึงนะน้องป๊อปเพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางจริง
ใช่ คือต้องบอกว่าถ้าเป็น Application Engineer เนี่ยจะเยอะหน่อย ถ้าเราใช้เป็น CNC อ่ะเดี๋ยวลองเลือกแบบของเรานะ ก็คือ
ๆครับ
ตั้งต้นแบบที่คุณสาริกาต้องการ อาจจะต้องแนะนำเป็นชื่อเพิ่มเติมนะครับ
ใช่
ถ้าเป็น Mechanical Engineer ได้ไหมครับ แล้วถ้ามีความรู้เรื่อง CNC
ได้ค่ะ เพราะว่าก็อยากได้ engineer ที่จบสาย
อ่า
Mechanical มาเหมือนกัน
งั้นดีครับ
โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทุกท่าน ถ้าเกิดว่าชื่อตำแหน่งของเรามันเฉพาะทาง และเราไม่รู้ว่าใช้ชื่ออะไรนะครับ ให้ดูความต้องการของเรานะครับ ว่าเราอยากได้คนแบบไหน อย่างอันนี้คุณสนการต้องการคนที่ทำหรือว่ามี
ใช่
experience mechanical engineer ก็ใส่ mechanical engineer เข้าไปเลยครับ
เพราะสุดท้ายเราจะไปตัดด้วย keyword
ถูกต้อง
ที่เกี่ยวกับ CNC อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวลองดูชื่อเพิ่มเติมนิดนึง เพราะ Engineer นี่เรียกได้เยอะมาก มีอันไหนที่ใช้ได้บ้างนะครับมันจะมี
อย่างนี้ถ้าเราเอาเป็น mechanical design engineer ได้ไหมครับ อันแรก
ได้ค่ะ ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่อาจจะยังไม่ใช่
โอเค
อืมอืม
แล้วถ้าเป็น mechanical supervisor แบบนี้ได้ไหมครับ
อันนี้น่าจะยังนะคะ
น่าจะยังนะ โอเค
ไฟฟ้าล่ะครับ Electric Side เอาไหมครับ
อ๋อไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยว keyword เนี่ย เราต้องเอา
CNC เลย
ตั้งต้นก่อน
ใช่ แนะนำว่า
ครับ
CNC เลยนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ
ค่ะ
เวลาเราใส่ CNC เข้าไปนะครับ ระบบมันฉลาด มันจะมีคำใกล้เคียงขึ้นมาให้ อย่างนี้เราใส่คำว่า CNC Machinery ได้ไหมครับ
Machining CNC Machining อันนี้น่าจะได้นะ
Machining ก็ครับ
ได้ค่ะได้
แต่คุณสาริกาลองดูตัวอื่นนิดนึง เพราะว่าต้องถามว่าอันไหนใช้ได้บ้าง เพราะมันจะมีตัวใกล้เคียงพวกแบบ milling
ได้
ได้ได้ Letter Machine Date Machine นะคะได้
โอเค แล้วก็ milling ได้ไหมครับ milling machine
Milling ยังไม่ใช่อะค่ะ
milling ไม่ใช่
แล้วถ้าเป็น letter กับ letter ด้านล่างได้ไหมครับ สองคำนั้น
ต่างกันยังไงอะคะ
มันเขียนต่างกันเท่านั้นเองครับ
เป็น lathe ที่ไม่มีตัว R แล้วกันค่ะ
แล้วถ้าเครื่องกลึงภาษาไทยได้ไหมครับ
ลองมาดูก็ได้ค่ะ
พวกด้านล่างนี่มีอันไหนพอใช้ได้อีกไหมครับ
มี G code M code ค่ะ
G code M code นะครับ
ลองประมาณนี้ก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นะฮะ อันนี้ก็ดีครับ คือเราต้องการเครื่องที่มีชื่อเฉพาะ เราใส่ชื่อเฉพาะไปเลย เพราะสุดท้ายมันไปตัด choice มาให้นะครับ
อย่างอันนี้มันก็จะเจอคนที่ใช้ชื่อตำแหน่งเป็น Mechanical Engineer นะครับ ในคำว่า Mechanical Engineer เงี้ยก็จะมีคำว่า Lathe and Milling อยู่ในนี้นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนว่าโปรแกรมควบคุม CNC เห็นไหมครับ อย่างบางทีเราใช้เป็น Application CNC Application แต่ว่าอันนี้เขาเป็นเหมือนกับคนที่ควบคุมโปรแกรม CNC เลย แบบนี้ได้ไหมครับ
น่าสนใจนะคะใช้คำว่าโปรแกรมควบคุม CNC
ใช่
แต่ว่าเวลาเราใส่ keyword เราใส่แค่ CNC ก็เพียงพอนะครับ อย่างเงี้ย CNC Program Mechanical Engineer ได้ไหมฮะ
อย่างเงี้ยครับ CNC โปรแกรม
ก็ถ้าสนใจตัวนี้ก็ต้องไป search หาในส่วนของคำว่าทักษะหรอคะ
หมายถึงยังไงนะครับคุณสาริกา
อย่างสมมตินุชสนใจ CNC โปรแกรมอะค่ะแต่ว่าอย่างของน้องคนนี้มันอยู่คำว่าทักษะคอมพิวเตอร์ถ้านุชอยากจะรู้ว่าน้องคนนี้เขามีทักษะเรื่อง CNC โปรแกรมหรือเปล่าควรจะไปใส่ทักษะหรือควรไปใส่คำค้นหา
ไปใส่ในคำค้นหาครับคุณนุชเราไปใส่
ใช่ไหมครับ
keyword คำว่านอกจากคำว่า CNC แล้วใช่ไหมครับเราไปใส่อีกคำหนึ่งก็คือ CNC โปรแกรมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ
ใช่คือต้องบอกว่าทักษะคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มีตัวกรองเพราะฉะนั้น
ใช่
ให้ใส่เป็น
อ๋อ
keyword อยู่แล้วครับคุณสาริกาให้ใส่เป็น keyword เช่นเดียวกันถ้าสมมติเราต้องการ Photoshop เราก็ใส่ Photoshop นะครับอันนี้ถ้าในเคส CNC เราก็ใส่เป็น keyword
เพราะว่าหลักการเป็นแบบนี้ครับถ้าเราใส่แค่ CNC เข้าไปนะครับหรือว่า CNC Programmer เข้าไปเนี่ยต่อให้คำว่า CNC Programmer ครับมันไปอยู่ในทักษะภาษาระบบมันก็จะไฮไลท์ขึ้นมาให้อยู่ดีหรือถ้าคำว่า
อ๋อ
CNC Programmer เนี่ยมันไปอยู่ในเนื้องานมันก็จะจับให้อยู่ดีครับคุณสัญญา
โอเคค่ะ
ครับ
แต่จริงๆประมาณนี้ก็น่าจะตรงแล้วใช่ไหมครับคุณสาริกา
ถ้าในส่วนของลักษณะงานนะคะตรงแล้วแต่ว่านุชอะมีข้อสงสัยอีกนิดนึงคือตำแหน่งเนี้ยค่ะเราจะแยกเป็นสองประเภทก็คือคนที่จบปตรีล้วนก็คือปตรี4 ปีอะค่ะคนที่ปตรีต่อเนื่องก็คือเรียนปวสแล้วต่อปตรี2 ปีหรือ3 ปีเวลาในการค้นหามันสามารถที่จะแยกได้ไหมคะว่าฉันอยากได้แค่ปตรี4 ปีล้วนเลยฉันไม่อยากได้ปตรีต่อเนื่อง
ถ้าแบบนั้นมันน่าจะกรองได้แค่ว่าจบปตรี
ถูกต้องครับเพราะว่าเวลามันกรองครับคุณสริกาเราจะกรองจากการศึกษาสูงสุดเลือกปริญญาตรีเราก็จะจับคนที่เป็นปริญญาตรีเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ง่ายกว่านั้นนะครับกลุ่มที่เป็นปวชปวสหรือว่าต่ำกว่าปริญญาตรีครับให้คุณสริกามาเลือกวุฒิการศึกษาเป็นต่ำกว่าปริญญาตรีได้อันนี้ชัวร์ขึ้นมาเนี่ยต่ำกว่าปริญญาตรีหมดแน่นอน
แต่ถ้าปริญญาตรีแล้วเนี่ยไปแยกอย่างนั้นอาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าอาจจะไล่ดูเอา
ใช่ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับคุณสริกาด้วยความที่ตำแหน่งมันค่อนข้างเฉพาะทางและปริมาณมันไม่เยอะเราสามารถดูในจากหน้าการ์ดตรงนี้ได้ว่าคนนี้เป็นปริญญาตรีล้วนไหมหรือว่าเป็นปวสแล้วมาต่อปริญญาตรีจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ระบบ support step หนึ่งคือขอให้วุฒิสูงสุดอย่างที่พี่ป๊อปแจ้งถ้าแนะนำเพิ่มเติมให้คุณสาริกาไปต่อยอดก็คือถ้าเราอยาก CNC เป๊ะๆเราก็อาจจะไปตัด keyword ที่ไม่เกี่ยวกับ CNC ออกพวก lathe พวก G code M code อะไรเงี้ยนะฮะก็จะลึกเข้าไปอีกแต่เบื้องต้นประมาณนี้โอเคไหมครับ
ครับ
happy ไหมครับคุณสาริกา
happy ไหมครับกับ result ที่มันขึ้นมา
นุ้งมีคำถามอีกอันนึงก่อนตอบว่า
ได้
หรือเปล่า มันจะมีคำว่าเข้าระบบครั้งล่าสุดอะค่ะวันที่เท่าไหร่ ทีเนี้ยด้วยความที่เคยใช้ job อะแล้วเขาเข้าระบบล่าสุดสมมติเมื่อวานนี้แล้วพอนุชโทรไปเขาก็บอกว่าอ๋อเขาแค่เข้ามาดูครับไม่ได้อัปเดตรีสูเม่แล้วก็ไม่ได้กำลังมองหางานเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเขาเข้ามาอัปเดตรีสูเม่จริงๆหรือเปล่าหรือแค่เข้ามาโฉบไปแล้วก็เฉี่ยวมา
คือระบบ last login เนี่ยต้องบอกว่าทุกเว็บไซต์ใช้ logic คล้ายกันคือเดียวกันเลยก็คืออิงจากว่าเขาเข้ามา
เดียวกันหมด
activeในที่นี้ก็คือเข้ามาดูงานเข้ามาสมัครงานเข้ามาในเว็บไซต์นะครับมันไม่ได้ระบุว่าเป็น
อ๋อ
last update resume แต่จริงๆอ่ะคนที่เข้ามาสมัครงานหรือเข้ามา active ส่วนใหญ่ก็
หางาน
กำลังทำงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มักจะอัปเดตโปรไฟล์นะครับแต่อันนี้คุณสาริกาก็ต้อง screening ดูอีกทีนึงนะครับ
เพราะว่าตามความจริงครับมันเป็นแบบนั้นเลยนะครับถ้าผมไม่ได้อยากเปลี่ยนงานผมก็ไม่เข้าใน job เว็บไซต์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่มันขึ้นว่าเข้าสู่ระบบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นั่นน่ะคือเขาเข้ามาดูงาน แต่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนงานไหมมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาเข้ามาดูงานแน่นอนนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
นุช happy นะฮะ
happy ค่ะอย่างน้อยก็ได้ในเรื่องของตัว keyword เพิ่มเติมในการค้นหา
ครับ
โอเคขอบคุณคุณนุชครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ